เอาละครับผมกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ Toyota Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสาม อีเวนท์ที่ หก สนามที่ สิบเอ็ด ครับผม รุ่นต่อไปครับผมเป็นรุ่น Toyo Cup เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ในรุ่นนี้นี่โอ้โหลุ้นแชมป์เหมือนกันครับผมวิทยาสิทธิ์พรหมพวกกับคชาพันธ์แสนงามครับผมโอ้โหโซเล็ก โซเล็กอีกแล้วนะเฮ้อ รถเหลือคันเดียวนะเหลือแคมเดียวลำเดียว แต่สู้นะใช้พลังใจสู้เอา กำลังใจเขาเยอะคนเนี้ย ที่ซอโซ่นะผมตอนนี้เรียกว่าเป็นที่สอง ในคะแนน overall เนี่ยสองรุ่นเลย แล้วก็เป็นทางด้านของมี เอฟ หนึ่ง เอส เจ นะครับผม คะแนนนำเป็นทางด้านของพีรพงษ์แก้ววิจิตรนะกับทิศรุตนิธินันทิตาพรนะครับผมคู่นี้นี่ ต้องมาลุ้นกันนะครับ เอาครับผมรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาหน่อยรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามานะครับผมรุ่นนี้ ต่อไปครับผม Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ Junior League ติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษเวลานี้ได้เลยครับผม Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ Junior League นะ ใครที่รออยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วย รุ่นหน้า Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ Junior มาแล้วนะครับผม เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เข้ามากันได้แล้ว มีพี่โต้งอยู่คันเดียวมาก่อนเพื่อนเลยเนี่ย เขาแชมป์ไงเขาแชมป์แล้ว ท่านประธานนะครับผมพี่โต้งประธานมาพบสุข เทยอยกันเข้ามาแล้วครับผม เอามารักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเหมือนเดิมรุ่นนี้ Toyo Cup เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ครับทยอยกันลงมาแล้วเนี่ยทิสรุตก็มาแล้ว คุณ เกียงกูกิมบอกออฟจัดทรงวันนี้ลงเปล่าลงไปแล้วนะครับผม น่าจะลงไปแล้วนะ อย่ายังนะครับขออภัย คุณชัยกรท่านทวีบอกสู้สู้จิ๋วเพื่อนนะ เอาละครับผม พีรพงษ์แก้ววิกิตมาแล้วซ่อมเสร็จนะ เมื่อวานนี้คัดไหม้ไปทีนึง กับรถอีชอยนะครับผม คุณนุช โคนี่บอกว่าเชียร์โซเล็ก โซเล็กบอกรอแป๊บหนึ่งพักหายใจก่อนเมื่อกี้เพิ่งวิ่งมาแล้วก็วิ่งต่อเลยโซเล็ก อ่ามาแล้วผมเป็นทางด้านของ พงษ์พาวอัพนะณัฐพงษ์พรหมขุนทอง เดี๋ยวสาวสวยจากไว้ครับผมทักทายกล้องหน่อยครับพี่ทักทายกล้องหน่อย ฮันไหน ครับดูกิจสตาร์ครับลำดับที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบเก้าผมวิทยาสิทธิ์พงพวกสู้ๆครับพี่อาร์มเยา เรียกว่าเพิ่งหายป่วยมาเลยนะครับผม เป็นคะแนนนำอยู่ตอนนี้นะ ตามด้วยกิจสตาร์ลำดับที่สองครับสี่หนึ่งสี่ครับผมข้าชาพันแสนงามเอานะเว้ยโซเล็กสู้ๆครับพี่กองเชียร์เต็มไลฟ์เลยตอนนี้ นี่เรียกว่าคนนี้ก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะในโลกโซเชียลนะ ณัฐพงษ์พรหมขุนทองครับผม นี่ สู้ๆครับพี่เอ้ยนี่ส่งจูบด้วย เดี๋ยวสตาร์เสร็จเดี๋ยวเต้นต่อ <laughs> ที่สตาร์ลำดับที่ห้าครับหมายเลขสิบเจ็ดประธานมาพบสุขครับผมพี่โต้งนะครับผมยินดีด้วยนะแชมป์ไปแล้วนะ และสาวสวยจากไว้ครับผมอันแน่อันแน่อันแน่ โอ้งามแต่นอ นี่ครับที่เขาบอกกุหลาบเวียงพิง ยี่สิบสองครับผมเป็นทางด้านของทิศรุตนิธินันทิตาพรครับผมคนนี้ก็รุ่นแชมป์อยู่แน่นอนครับผมพี่พีท บี อาร์ ดี ปีหน้าเนี่ยทีมเขานี่เหมือนจะ ขยายเพิ่มนะ ทีมใหญ่กลายเป็นทีมใหญ่นะ สองเจ็ดสองนะครับผมเป็นทางด้านของ วัชสันสังโสมครับผมสองเจ็ดสองครับ น่าจะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนเพิ่งเคยเห็นนะ สตาร์ลำดับที่แปดครับผมหมายเลขห้าครับจาก Universe Gym เป็นทางด้านของมากัสฟิลลัก นี่ครับมากัสนะครับผม race ที่สองของวันนี้แล้ว โอ้โหเพิ่งเคยเห็น Universe Gym ทำไหมเนี่ยเนี่ยทำ Vios และหมายเลขเก้าสิบหกครับครั้งนี้เป็นทางด้านของพี่สัญญาวงพาณิชย์ขับเองแล้วนะครับผมสู้ๆครับพี่สัญญา ในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส นะครับผม และหมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับรถเสร็จแล้วผมวีรพงษ์แก้ววิกฤตสู้ๆครับพี่พีไป ต้องลุยหน่อยนะ ตอนนี้นี่ คะแนนเท่าๆกันแล้วนะกับพี่พีทนะ เอฟ หนึ่ง เอส เจ เหมือนกัน คู่นี้นี่น่าจะมันนะผม คุณมิ้นนิถานิ่มทองบอกคชาพันธ์สุดเสียง ก็สุดเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลยโซเล็กโซเล็กกองเชียร์มาอีกแล้ว รุ่นนี้ อีกแปดรอบสนามนะโซเล็กโอ้โหวิ่งติดติดกันเลย เรียกว่ามีข้าวมีน้ำมีเค้กอยู่บนรถอ่ะ ใช้ชีวิตอยู่บนรถเลย อีกหน่อยเอาสามดอไปทำรถบ้านนะ ครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับผมไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทยนะครับผม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม พี ที ที Lubricant พระเบรก Nexter อากนะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามครับ ขอบคุณเหล่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับผม และโอ้โหผมไปมอเตอร์เอ็กโปปีที่ผ่านมาเนี่ยสปอนเซอร์ของเราหลายๆท่านนะ มีทั้งออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผม เดี๋ยวปีหน้าได้ติดตามได้รู้กันแน่ ไม่ว่าจะเป็นยางโตโยก็ดีอีซูซูก็ดีไว้ก็ดีนะครับผม ไม่ว่าคุณโน้ตนี่ก็ไปออกงานต่างประเทศเลยนะ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ดีๆครับช่วยผลักดันวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับผม เอามากองเชียร์โอ้โหกองเชียร์อีชอยมาแล้วอีชอยสู้ๆมา อีชอยโดเรมอนนะ อีชอยที่ไปดูมาเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นเครื่องดีหรือเปล่านะน่าจะใช่ครับผม ไปครับผมลุยครับ Toyo Cup เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า โอ้โทรศัพท์ผมเป็นไรไม่รู้เนี่ยแชทไม่ค่อยขึ้นเลย เอามาขึ้นแล้วโอ้โหคุณมิ้นเชียร์โซเล็กเชียร์ขาดใจจริงๆครับแหม โซเล็กมาจัดมา
มินนี่กองเชียร์จากวังม่วง นะ น้ำยาอะไรนะขับรถเฮงๆอะไรทำคาแคร์ด้วย
อืม โหอามยาวอะ <laughs> คุมเกมคุมเกม
แบบรอบครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูฮะ ก็ ลุ้นแชมป์กันหลายคน เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูการคุมเกมโดยวิทยาสิทธิ์พรหมพวกและก็คชาพันธ์แสงงามครับ เข้าสู่ทางตรงแล้ว
เอาแล้วผมและสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมการแข่งขัน Toyo Cup เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า ครับผมโอ้โหวิทยาสิทธิ์ผมพ่วงชูดออกมาครับผมและคาชาพันธ์เหมือนกำลังเครื่องตกลงไปนิดนึงครับผมทำให้โอ้โหยังไม่ยังไม่ได้ครับผมณพลคมหมุนทองครับเกือบแซงขึ้นมาได้และนี่ครับชิสรุตนันนิธินันทิตาพรอยู่ในอันดับที่สี่ตอนนี้ต้องพีระพงษ์แก้ววิจิตรต้องไปไล่ล่ากับเขาด้วยนะครับผม
เอาแล้วครับมาดูตรงนี้ครับ อามเยาน่ะหนีออกไปแล้วครับยืดออกไปนะครับแล้วก็เป็นคชาพันธ์แล้วตามมาด้วยพงครับ Power Up นะครับ Power อ่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วไปอยู่แถวนวลจันทร์แทนแล้วนะอู่ของเขาเอาแล้วครับตอนนี้ที่เห็นมาเจ้าสีชมพูชมพูออกแบบนั้นอีชอยก็กำลังขึ้นมาครับนี่ครับ
อ่านวลจันทร์นะ
หมายเลขเก้าสิบสี่คันนี้ครับนัทพงศ์พรหมขุนทองครับ วง Power Up ครับ
ไปครับผมค่อยไล่ๆกันไปเรื่อยๆครับผม แปดรอบสนามนะโซเล็กต้องเหนียวหน่อยครับผม
เอาละครับคชาพันธ์ตามมาด้วยนี่ครับพงครับแล้วเจ้าพีทขึ้นมาเหรอฮะพีทขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่อครับ โอ้โหแล้วใครอ่ะที่ห้าเป็นอีชอยครับเอาแล้วครับถูกคู
และเหมือนที่ห้า อ้าว มวยถูกคู่่เอาแล้วครับผมยี่สิบสองกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม
เอาแล้วครับยี่สิบสองกับตองเจ็ดครับสาธุจองเจ็ดจุจุตูดอีชอยอย่าชนนะฮะเพื่อนแลบมาใหม่เอาแล้วครับถูกคู่ครับเอาแล้วครับสอ้งคันนี้มันถูกคู่จริงๆ
เอาแล้วโอ ย ยอมกันไหมยอมพี่พีพีอาร์ดียอมไหม้ยอมไหม
ไม่ได
คู่นี้ครับเอากันแล้วยี่สิบสองโอ
โอ้โห้
ย
ต้องเบียดกันอย่างนี้ครับเอาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ครับอีชอยครับขยับแซงขึ้นมาได้ครับแต่พีทยังไม่ยอมครับเอาแล้วครับยังไงฮะชอยขยับขึ้นมาครับ
ไปครับผม บี อาร์ ดี ครับผมท่องเที่ยวนะครับผมเจ็ดรอบสนามตามติดติดเข้าไปหน่อยชิดเข้าไปหน่อยถ้าอยากจะได้แชมป์ต้องชิดกว่านี้
คะแนนเบียดกันครับทุกอย่างสูสีกันครับ บี อาร์ ดี คันนี้ครับหมายเลขสองสองครับเจ้าพีทครับ พีทต้องเอาครับ
เรียกว่าถ้าคะแนนรวม real time เนี่ยเท่ากันเลยนะพี่
ก็น่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับเราเราตัดสินไม่ได้เพราะมันต้องเป็นในสนามดูนะฮะแต่ว่าที่ผลมันออกมาก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ่าครับผม นั่นแหละครับผม
มาแล้วครับอีชอยครับอีชอยฮะไหนบอกคัดหมดไง
เออมัน
ทำเสร็จจนได้ฮะ
เมื่อวานโพสต์คัดไม่
คัดไม่ฮะเปลี่ยนเรียบร้อยครับมาแล้วครับดูครับ
โอ
เอ้้ยพีทครับโอ้โห
ย
under เลี้ยวไม่เข้าครับแต่อย่างนั้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับบี้เข้ามาอยู่ดีๆเรียบร้อยเลยครับทำให้อีชอยหนีขึ้นมาครับมาเกาะติดกับนี่อีกคันนึงครับโอ้ โห
Power up โอ้โห
Power Up ครับหมายเลขเก้าสิบสี่ครับตอนนี้โดนแล้วครับเจ้าชอยอีชอยอีชอยโดเรมอนไล่จูบไปทั่วเลยฮะ
โอ้ย โอ้เครื่องติดเต้นกันใหญ่เลยนะผมเห็นเนี่ยเก้าสี่เนี่ยไป
นี่แค่เครื่องติดเครื่องติดยังดิ้นกันขนาดนี้ครับโอ้โหกระโดดกันอู่แทบแบบโอ้โหพังเลย
เออ เอาไปครับผมลุยไปหน่อยอีชอยนะ ขึ้นได้ไหมหรือเปล่าครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เรียกแต่อีชอยครับชื่อจริงเขาพีละพงศ์ครับ
ธีรพงษ์แก้ววิจิตร
เจ้าพีนะ
อีชอยนี่คือชื่อรถนะเออ
เออชอยเขาชื่อรถเขาครับนี่ครับเจ้าพีครับเจ้าพีแข่งเองทำเองครับรถคันนี้
ส่วนตั้งชื่อโดยเจจูน
อยู่จูนเลสเอ่อจูนจะจูนเลสซิ่ง มาแล้วครับดูครับโอ้โห ณัฐพงษ์พงษ์ขุนทองครับจาก Power Up ครับ คือคือพงเนี่ยก็ก็ก็ลุ้นอันดับอยู่เหมือนกันกับหนึ่งกับสองนะ
ครับผม อืม
นะครับก็ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เนี่ยไอ เอฟ หนึ่ง เอส เนี่ยคือ
อ่าใช่ครับผม
single cam หมดเลย
ไปครับผมไล่ล่ากันต่อไป
ส่วนเจ้าพีเนี่ยเขาก็เป็นอยู่ในรุ่นเอฟ
เอเจ
หนึ่งเอส เจ J ก็คือ Junior ฮะมือน้องๆมือใหม่อะไรเงี้ย แรงนะคุณผู้ชมบอกก่อนนะ แต่ละคันเนี่ยโหไม่ธรรมดาครับ
โอ้วิ่งกันหนึ่ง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 สองเนี่ยครับพี่
เออ วิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งกันนะฮะหนึ่งหนึ่งสองนะฮะพวกนี้นะฮะมาดูผู้นำดีกว่าครับ
เนี่ยผู้นำครับวิทยาสิทธิ์ผมพวกครับผมอาร์มเยาวครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละครับคันนี้
ฮะได้พลังส้มตำสะเดาจากคุณแม่ฮะ ส้มตำสะเดาครับ เอกกี้ฮะ ดูครับเจ้าอาร์มวิทยาสิทธิ์พรหมพั่วครับ แรงดีวันดีคืนจริงๆครับรถคันนี้ แล้วก็เห็นมีอะไรฮันเตอร์ฮันเตอร์เป็นเป็นเหมือนสปอนเซอร์ใหม่มามาช่วยแปะอ่าฮันเตอร์
อืม สปอนเซอร์ใหม่นะครับผม
แต่พี่ยังไม่รู้ว่าอ่านว่าฮันเตอร์อะไร แล้วก็แน่นอนครับไว้ฮะ อาร์มยาวนี่วิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับความ best lap ของเขา
โอ้โหเนี่ยอันอันนี้ระดับสองอ่ะคชาพันธ์แสนงามอันนี้ก็หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแหละครับ
อันดับสองมายะ เหรอฮะ ห่างกันวิเดียวเอง
วิเดียว
โอ้โห
อันนี้เป็นอันดับสามครับผม เริ่มห่างออกมาแล้วนะผม
น่าเสียดายนะครับเจ้าพีท จังหวะนั้นเลี้ยวไม่เข้าไป under ไปครับทำให้ยืดออกไปเลย นี่ครับ Power Up ครับชื่อนี้ฮะ
Power up ของจริงนะ
ธง Power Up
ช่างออสนวินบอก power up อู่ใหม่นวลจันทร์สู้ๆ
อ่าถูกต้องถูกต้อง ทางออนก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เขาแดนด้วยกันหรือเปล่า
อ่าดิ้นอยู่ด้วยกันนั่นแหละพวกเนี้ยแก๊งเนี้ย ดูครับ โอ้โหวิ่งดีนะพอเปลี่ยนคลัตช์มาเนี่ยวิ่งได้ดีเลยนะครับเนี่ยครับอ่าอีชอยคันนี้นะฮะ
อืม แรงครับผม
สมบูรณ์แบบนะสนามนี้ ปกติอีชอยเนี่ยชอบมีปัญหาแบบ รถสะดุดไม่จบอะไรเงี้ยมีนั่นนิดนิดหน่อยหน่อยกวนใจอะไรเงี้ยแต่สนามนี้น่าจะมาดี ครับตองเจ็ดไง
ได้คัดใหม่มานะ
เดี๋ยวผมแก้วิกฤตนะฮะ เด็กหนุ่มแถวเอ่อบางไทร
เรียกว่ารถเนี่ยทำเองกับมือเลยนะครับผม
ใช่
service เองขับเองแข่งเอง
แล้วก็เห็นเจ้าพีเนี่ยมาหลายปีแล้ว แล้วปีนี้เริ่มเริ่มโดดเด่นขึ้นมาด้วยประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะฮะ ไล่ขึ้นมาจนมาเวลาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต้องต้อง นี่แหละครับการแข่งรถในสนามนะได้ประสบการณ์ด้วยแล้วไปทำรถเองนะครับเรียนรู้เอง
บางคนก็เนี่ยแหละครับเป็นทั้งช่างเป็นทั้งนักแข่ง สวมหลายบทบาทครับผม
พยายามไล่คันนี้ฮะ คือคันนี้มีแต่คนเขารอเยอะเลย
คนเขาจองคิวกันเยอะ
จองกันเยอะเลยหมายเลขเก้าสิบสี่ นัทพงศ์พรหมขุนทองครับ Power Up ถือว่าทำรถได้สมบูรณ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่จูนโดยอาจารย์จิ๊ก
อืม
นะฮะ เอฟ ซี Choice ฮะช่างรักเซอร์วิสบอก เอฟ ซี Choice มิ้นบอกอะไรอะโซเล็กพาไอ้แดงไปได้ไปไปให้ได้พาอยู่แล้ว
ไอแดงไอแดง
ไอ้แดงไอ้แดง นี่ครับท่านประธานของเราดีกว่าครับขับหล่อๆฮะ
แชมป์ไปแล้วนะเฮ้อ
แชมป์ไปแล้วนะครับ นี่ครับ White Racing Team ประธานมาพบสุขครับบ้านเรือเล็กครับพี่โต้งนั่นเองครับ และคันนี้เนี่ยมาดูแลรถให้โดยเจ้านนท์
อืม
The Hub Mechanic Workshop นะครับแถวแถวจรัญสนิทวงศ์ แล้วคุณท่านประธานนี่ ขับดีทีเดียวแล้วรถเนี่ยนะรถพี่โต้งนี่เยอะนะปกติใช่หลายคัน
หลายคันครับผม
เดี๋ยวเราจะเห็นนะมีมิซูและอีโอมีอีโวอีโวสิบเนี่ยอย่างเงี้ย
อีโว
เหลือสองรอบแล้วครับคุณผู้ชมครับแป๊บเดียวเองฮะ เอ่อรุ่นต่อไปนะครับ Isuzu สามจุดศูนย์
จูเนียร์ครับผม
จูเนียร์ลีกนะครับปากทางพิษเวลานี้เลยครับ ผู้นำครับวิทยาสิทธิ์พรหมพวกนะครับ
รับป้าย last lap แล้วนะครับผม
ยังไปได้ดีครับ
เราห่างเยอะครับผม
อันนี้นี่ดูแลโดย โอ๊ตนะฮะดูแลให้อยู่ มาแล้วครับไอแดงของเขา ไอแดงลูกรัก <laughs> ขชาพันธ์แสนงามครับสี่หนึ่งสี่ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แต่แต่พยายามว่าเราเห็นว่าอีชอยพยายามไล่เข้าไปใกล้ขึ้นเลย เริ่มเห็นอ่า กัน
Power up อ่ะ
นาพาวเวอร์อยู่ในเฟรมเดียวกันแล้วนะครับ
เริ่มติดเริ่มติด
ติดติดเรียกกล้องหรือเปล่าเรียกกล้องหรือเปล่า
เออ เอาคอนเทนต์อยู่แล้ว
เอาคอนเทนต์หรือเปล่า
เอาดิเอาดิชอยเอาเปล่าชอยเอากับ
อ่า
power up หรือเปล่า
power up ยังไม่ได้ครับ
อืม
ชอยแซงช้อนเดียวแล้วนะหาให้เลยฮะเอาแล้วชอยแรงขึ้นมาครับชอยแรงเฉยฮะ
เอาดิเอา เอาดิ โอ้ย
เอาชอยแรงชอยแซงเฉยครับคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย อะไรครับโอ้โหชอยแซงเฉยอะ โอ้โหพีรพงษ์แก้ววิกิตครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับสาม overall ครับ โอ้เจ้าโดเรมอนคันนี้ส่งจูบไปทั่วสนามเลย ทำให้ณัฐพงษ์พรหมขุนทองตกไปครับ
อันนี้ครับผู้นำครับกำลังจะรับธงหมากรุกครับ
ผู้นำ โอ้โห
ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ
อาร์มค่อยๆย่องเข้าเลยอาร์มบอก เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่เห็น
เรียบร้อยครับผมวิทยาสิทธิ์พรหม้พวกครับผมรับอันดับที่หนึ่งไปนี่อันดับที่สองอยู่นี่
โอ แดงแดงมาแล้วโอ้โบกมือโบกมือเพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยพวกเราพวกเรา
ไอ้แดงไอ้แด ง
เฮ้ยพวกเรา ไอ้พี่เอ้ยโอ้โบกมือใหญ่เลยตรงนั้นกลุ่มเพื่อนเยอะ
อ้า ว เพื่อนรออยู่เยอะนะ
เพื่อนเพื่อนรอหรือเพื่อนล้อก็ไม่รู้ครับ เจ้าพีทครับมีปัญหาให้แก้ครับ
ไปครับผม
อันดับห้า overall ครับ วิสรุต
นิธินันทิตาพร
นิธินันทิตาพรและนี่ฮะท่านประธานของผมครับ มาสบายๆครับไวเลสซิ่งทีม
ผมได้แชมป์ไปแล้ว
ไป แต่ผมว่าพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะมารอลุ้นกันนะใน มันต้องมีอีก
อ่า
ต้องตัดสินกันอีก
ครับ The Winner ครับหมายเลขห้าสิบเก้าครับผมวิทยาสิทธิ์พรหมพวกครับผม Best Lap Time ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ Race Result ครับอันดับยังไม่เป็นทางการครับอันดับที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบเก้าวิทยาสิทธิ์พรหมพวกอันดับสอง สี่หนึ่งสี่คชาพันธ์แสนงามสามครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดพีรพงษ์แก้ววิกิตครับผมสี่ครับหมายเลขแปดสิบสี่ณัฐพงษ์พรหมขุนทองและห้าครับเป็นหมายเลขยี่สิบสองทิศรุตนิธินันทิตาพรครับผม เอาแล้วตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
บรรยากาศบริเวณปาร์คเฟิร์มครับนี่ครับวิทยาสิทธิ์พรหมพวกครับอันดับหนึ่งนำยาวๆครับเจ้าอาร์มครับยินดีด้วยนะอาร์ม นะครับ อะไรอะสปอนเซอร์อะไรที่มาติดใหม่อะ ฮะอ่านว่าอะไรอะฮันเตอร์อะไรอะ ฮะฮันเตอร์เหรอ อ่าโอเคเนี่ยฮะเอกกี้นะฮะแหมเสื้อจะสวยมากถ้ามีชีวิตต้องป๊อปนะอาร์มนะ <laughs> สุดยอดน้องไป เจ้าพีทก็เข้ามาแล้วนะครับทยอยเข้ามาเดี๋ยวผมอยากให้เห็นหน้าหน่อยอ่ะคือคือเดี๋ยว น้องๆเออเนี่ยอ่ะเจ้าพีทเจ้าพีทมาแล้วเนี่ยอ่ะท่องเที่ยวพีทเกิดอะไรขึ้นอ่ะพีท อ๋อเรามาเลี้ยวไม่เข้าอย่างนั้นละพีทนิดเดียวเองอ่ะกำลังบี้บี้มาอยู่ดีๆอะไรอะไร อ๋ออ๋อโอเคโอเคยางหมดแล้วโอเคน้องเอ้ยบอกบอกพ่อเบิกเบิกเดี๋ยวนี้เบิกพรุ่งนี้ยังมี <laughs> แล้วก็นี่ครับอีช้อยครับอีช้อยร้อยชีวิตนะฮะ เยี่ยมมากเลยเจ้าพีนะเก่งมากน้อง ไปครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ